ครับไอรีนแฟมิลี่วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องกุ๋งกิ๋งเล่นกับน้องนะครับผมเรื่องมนฤดีทองกอยภาพนพดลกำจรไพศาล <laughs> มาหน้าแรก กุ๋งกิ๋งตื่นนอนตอนเช้าไม่มัวขี้เซาสดชื่นแจ่มใส กุ๋งกิ๋งยิ้มแย้มเบิกบานวันหยุดอยู่บ้านเอ๊ะจะเล่นอะไร
เป็นอะไร มันหลับลงเลยง่ายน่ะฮะ
<laughs> กุ๋งกิ๋งเล่นตุ๊กตาน้องคานเข้ามาแย่งจากมือไป แม่จ๋าน้องแย่งตุ๊กตากุ๋งกิ๋งทำหน้าหงุดหงิดไม่พอใจ หงุดหงิดป่ะน้องแย่งตุ๊กตา
ฮะ
หงุดหงิดไหม
หมดจิต
อืมอืมแม่บอกไม่เข้าใจจ้ะน้องยังเล็กมากนะอาจไม่ได้ตั้งใจน้องคงอยากเล่นด้วยนะเอาอย่างนี้ไหมจ๊ะมาเล่นกับน้องกันไหม
เอาไปเถอะ ไม่เถอะ ยาวเข้าปาก
กุ๋งกิ๋งมองแม่แล้วถามว่าน้องยังเล็กนี่คะและจะเล่นอะไร แม่บอกน้องเด็กมากก็จริงแต่มีหลายสิ่งที่เราเล่นด้วยกันได้ ลมพัด มาเล่นจ๊ะเอ๋ดีกว่าเอามือปิดหน้าจ๊ะเอ๋นี่ใคร กุ๋งกิ๋งทำหน้าตลกจริงน้องมองกุ๋งกิ๋งหัวเราะชอบใจ
ทำไมไม่หัวเราะเลยอ่ะ
หนูเล่น มามะมาเล่นตบแผะเอามือแปะแปะมือขวามือซ้ายน้องจ้ำม่ำน่ารักดีนะกุ๋งกิ๋งยื่นหน้าหอมน้องฟอดใหญ่ มับมาให้เฮ้ย เหมือนเลย มาร้องเพลงเต้นรำดีกว่าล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 าสายกันสายก้นยักย้ายน้องน้อยหัวเราะเสียงดังพี่เต้นสนุกจังถูกอกถูกใจ นี่พอดีน้องเมดเขาเพิ่งตื่นนะครับ กุ๋งกิ๋งวิ่งเล่นกับพ่อแม่อุ้มน้องรออยู่ใต้ต้นไม้เหนื่อยแล้วมานั่งพักก่อนกุ๋งกิ๋งยิ้มอ้อนแม่ป้อนขนมให้
เอ๋
กุ๋งกิ๋งอ้อนพ่อเสียงหวานพ่ออ่านนิทานกับหนูได้ไหมอ่านนิทานด้วยกันสนุกจังแม่และน้องนั่งฟังอยู่ใกล้ๆเอาน้องฟุบหน้าไปแล้ว กุ๋งกิ๋งวาดรูประบายสีแม่จ๋าดูสิรูปนี้สวยไหมนี่พ่อกับกุ๋งกิ๋งเองจ้ะส่วนนี้นะจ๊ะแม่กับน้องไง
พ่อด้วยพ่อคนนี้ด้วยแล้วก็น้องด้วยน้องเป็นผู้น้องเป็นผู้ชาย
จ้า กุ๋งกิ๋งนับหนึ่งสองสามสี่ครอบครัวเรามีสี่คนรักใคร่กุ๋งกิ๋งยิ้มแย้มสุขสันต์รักกันกอดกันทุกวันสุขใจเย้จบแล้วค่ะนะครับ
แค่นี้เหรอ ห้าคนเหรอ
ใช่สี่คนค่ะสำหรับกุ๋งกิ๋งเล่นกับน้องสนุกสนานกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัว ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ขอสวัสดีปีขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ